คืนนี้ ห้ามอยู่บนดินเด็ดขาด เจ้าถิ่นที่นี่ มันออกล่าตอนกลางคืน และมันฉลาดกว่าผีป่าพวกนั้นเยอะ ถ้าหากเป็นจริงตามตำนานที่ข้าได้ยินมา และข้าก็ภาวนาเหลือเกินว่ามันจะไม่มีจริง
ขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันตัดไม้และขึ้นโครงนั่งร้านสูงบนต้นไม้ใหญ่ เสือพาก็ย้ำกฎเหล็กอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวกว่าทุกที
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพวกคุณขึ้นไปบนห้างแล้ว ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนร้องไห้ หรือแม้แต่เสียงพ่อแม่พวกมึงคลานมาเรียกอยู่ใต้ห้าง ห้ามลงไปเด็ดขาด จนกว่าจะเห็นแสงตะวัน ใครฝ่าฝืน ผมจะถือว่ามันสละชีวิตตัวเองให้เจ้าป่าไปแล้ว ผมจะไม่ลงไปเก็บซากให้ และให้การช่วยเหลือใด ๆ